สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางช่อง SAENGDUEN CHANNEL ก็จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับต้นริบบิ้นชาลีด่างนะคะ ซึ่งต้นริบบิ้นชาลีด่างนี้ค่ะ เป็นพืชในตระกูลไม้อวบน้ำนะคะ แต่ว่าไม่ชอบน้ำนะคะ สำหรับลักษณะใบของริบบิ้นชาลีนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ ตามสถานที่ที่เลี้ยงนะคะ ถ้าหากว่าเราเลี้ยงริบบิ้นชาลีนะคะ ในสถานที่ที่มีแสงแดดนะคะ ก็จะมีผลต่อสีของใบนะคะ แล้วก็ลักษณะของลำต้นอย่างมากเลยนะคะ ถ้าหากว่าโดนแสงแดดทั้งวันนะคะ ก็จะทำให้ ใบของต้นริบบิ้นชาลีนะคะ จะมีสีเข้มนะคะ แล้วก็ข้อของใบนะคะ ก็จะสั้นนะคะ แต่ถ้าหากว่าโดนแสงน้อยนะคะ นอกจากสีของใบริบบิ้นชาลีจะไม่เป็นสีชมพูแล้วนะคะ ข้อของใบก็จะยาวด้วยอะค่ะ สำหรับการขยายพันธุ์ต้นริบบิ้นชาลีนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ ก็ใช้โดยการปักชำกิ่งนะคะ ในช่วงที่เราปักชำกิ่งใหม่ๆนะคะ ก็ให้วางพักไว้ในที่ร่มรำไรก่อนนะคะ ประมาณ 3-4 วันนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่อยนำไปวางไว้ในที่โล่งแจ้งนะคะสำหรับดินนะคะที่ใช้ในการปลูกต้นริบบิ้นชาลีนะคะ ก็เป็นดินโปร่งนะคะ ระบายน้ำได้ดีนะคะ หรือว่าเรามีดินที่ใช้ปลูกแคคตัสนะคะก็สามารถนำมาปลูกต้นริบบิ้นชาลีได้นะคะ สำหรับการรดน้ำนะคะ ก็รดวันเว้นวันนะคะ เพราะว่าต้นริบบิ้นชาลีนะคะ จะไม่ชอบน้ำนะคะ ถ้าหากว่าน้ำขังนะคะ ก็จะทำให้ต้นเนี่ยเน่าได้นะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง SAENGDUEN CHANNEL นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ